ยูจากช่องแม่บ้านเจ้าปัญหานะคะ วันนี้ยูก็มาแนะนำนะทรีทเมนต์เปลี่ยนสีผมของ Dipso นะ ขนาด 150 มิลนะ มีหลายสีมากนะ ซึ่ง Dipso Super Shine Hair Color Wax เนี่ยนะ มีสีมากถึง 18 เฉดสีเลยนะ คืออันเนี้ยเวลาสีของเขาอะมันจะเข้มข้นนะ เพราะฉะนั้นยูจะใช้ทรีทเมนต์หรือครีมนวดนะ ผสมเพื่อเจือจางสีนะ สีเทานะ เป็นสีที่มีคนถามยูเยอะมากว่าทำยังไงนะ คือพูดง่ายๆก็คือใช้สีเทาแบบเท่าเม็ดถั่วลิสงผสมไปในครีมนวดสีขาวนะ แล้วก็สระคือสีก็จะได้แบบนี้เลยนะ ใช้ร่วมกับแชมพูม่วงนะ ก็จะได้สีประมาณนี้นะ ซึ่งของ Dipso Super Shine Hair Color Wax นะ มีสีถึง 18 เฉดสีนะ ยูคิดว่ายูทำมาครบทั้งแผง <laughs> คือทั้ง 18 เฉดสีนี่คือยูทำมาหมดแล้วนะ ไม่ว่าจะสีดำ สีน้ำตาล สีส้ม สีเหลือง สีม่วง สีน้ำเงิน สีเขียวแบบเฉดชมพูฟ้า หรือเขียวแบบเขียวอ่อนเขียวไต่ระดับนะ สีแดง สีน้ำตาล สีแบบสีดำ สีบลอนด์ทอง สีเทา สีฟ้านะ คือเวลาที่เราใช้นะก็ทาให้ทั่วเส้นผมนะ ทิ้งไว้ 10-15 นาทีนะ แล้วค่อยล้างออก แต่เขาบอกว่าสำหรับสีของทรีทเมนต์นะคะ ถ้าไม่เคยฟอกสีผมมาเลย ไม่เคยปรับระดับเลย มันจะได้แค่ประกายผมนะ แต่ถ้าเกิดว่ามีการฟอกมาแล้วนะ อย่างน้อย 8 7 8 9 10 อะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็จะได้สีตามที่เราต้องการ คือพูดง่ายๆว่าเราผสมสีในครีมนวดสีขาวยังไงนะ เราก่อนที่จะลงผมเนี่ยนะ ก็จะได้ตามสีนั้นเลยนะ ซึ่งเฉดสีของเขานะทุกคนสีค่อนข้างจะสวยมากนะ แต่ว่าสีค่อนข้างเข้ม ถ้าอยากได้พาสเทลนึง คือเราจะต้องใช้สีน้อยๆเลย ซึ่งก็แบบประมาณเม็ดถั่วลิสง <laughs> หรือว่าประมาณแบบหนึ่งแปรงนะ ก็คือขึ้นอยู่กับความยาวของผมด้วยนะ เราก็สามารถทำสีตามที่เราชอบได้เลยนะ คือยูลองมาหมดทุกสีแล้วนะ อันนี้เป็นสีเคลือบผมด้วยนะ ซึ่งก็จะมีรุ่นแบบเคลือบนะ